ค่ะสวัสดีทุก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 คนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะมื้อนี้สิมาบอกสูตรน้ำพริกกากหมูนะคะที่ขอเข้ามาค่ะนี่ อันนี้กากหมูที่เฮาเอาเข้าเตาอบเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันบ่มีแดดเนาะค่ะพี่น้องเฮาเอาเข้าเตาอบเฮาต้มก่อนขั้นแรกต้มต้มแล้วก็มาซอยต้มแล้วก็มาซอยแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบเนาะค่ะเพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีแดดเนาะค่ะเฮาก็เลยใส่เป็นเตาอบให้แห้งให้แห้งประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคันอยู่บ้านเฮามีแดดเฮาก็ต้มแล้วไปตากแดดก็ได้ค่ะจักแดดสองแดดค่อยมันแห้งๆจักหน่อยแบบหนังมันแห้งจักหน่อยจังค่อยเอามาทอดเด้อค่ะ อันนี้เฮาสิทอดใส่เครื่องนะคะ ใส่เป็นเครื่องทอดเด้อค่ะนี่ ใส่เป็นเครื่องทอดเฟรนช์ฟรายนี่แหละค่ะเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนเนาะค่ะ อันนี้เข้าเตาอบเด้อค่ะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันบ่มีแดดเนาะค่ะเขาก็ใส่วิธีที่เข้าเตาอบเอาค่ะเขาสิเอาตอนประมาณส่ำนี้เด้อค่ะงวดนี้ตอนพอดีกินค่ะ ขั้นตอนแรกเขาก็สิทอดก่อนละค่ะทอดเดี๋ยวเขาจะค่อยไปปรุงน้ำพริก มาราดกากหมูนะคะ ลงเลยค่ะ ทอดเครื่องนี่รวดเร็วทันใจเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนี่เยอรมันนี่มันบ่มีแดดค่ะพี่น้องมันเข้าหน้าหนาวแล้วเขาต้องใส่เข้าเตาอบซอยนะคะ เตาอบให้มันแห้งซอยแล้วเขาจะค่อยมาทอดค่ะมันจะค่อยสิบ่กระเด็นค่ะ ประมาณนี้ค่ะใส่เป็นทอดเครื่องเลยค่ะมันจะง่ายค่ะ นี่ค่ะพี่น้องฟูดีดีเลย ฟูอย่างดีเลยค่ะน้ำมันมันร้อนได้ทีเนาะค่ะแล้วก็ กากหมูที่เราอบนี่ได้ทีพอดีค่ะ อบแล้ว มันอบก่อน แห้งได้ที่ปานใดมันก็บ่อันนั้นเด้อพี่น้อง มันก็บ่ฟูให้มันก็สิ บ่ฟูดีนะคะ เอาแห้งได้ที่ประมาณนี้แหละค่ะ ทอดง่ายค่ะ ทอดใส่เครื่องให้ทอดง่ายแป๊บเดียว แล้วก็ตะเกียบคนๆไปนำเนาะค่ะ แต่ว่าคันอยู่บ้านเราใช้แก๊สเราใส่เตาถ่านแฮงก็สิฟูดีเด้อพี่น้องแฮ่งหอม ใส่น้ำมันหมูนี่แฮงสิหอมเด้อค่ะ ใส่น้ำมันหมูทอดนี่ก็สิหอมค่ะ แล้วก็มีแดดให้ตากเนาะค่ะ ผู้ใดมักตอนน้อยก็ซอยตอนน้อยกว่านี้ลงจักหน่อยก็ได้จ้าแต่ว่าเอาตอนส่ำนี้ก็สิพอดีปากพอดีคำเนาะค่ะ บ่พี่น้องเดี๋ยว เฮ็ดอยู่ต่างประเทศจั่งซี้ล่ะค่ะได้เครื่องทอดมันฝรั่งเครื่องทอดเฟรนช์ฟรายเนาะค่ะ กับมีเครื่องอบนี่เฮ็ดได้เลยค่ะยามหน้าหนาวนี่ง่ายๆค่ะ นี่เราอบเราก็สิประมาณนี้นะคะอบแล้วอันนี้อบซอยอบไปแต่อัน หมู่บ้านเนาะค่ะตากเอาไปตั้งข้างนอกบ่มีเวลามาทอดค่ะพี่น้องก็มีเวลามื้อนี้แหละค่ะมาทอดนี่ เอาไปตั้งข้างนอกแล้วค่ะ มีเวลามาทอดมื้อนี้ก็ได้ที่เลยค่ะ สีสวยงามกรอบดีดีเลยค่ะเห็นบ่ค่ะ เวลาเราไปเฮ็ดใส่น้ำพริกกากหมูแห้งก็จะกรอบอร่อยค่ะไปปรุงอะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคบหมูเราก็ทอดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแคบหมูเราทอดเรียบร้อยแล้วค่ะหรือว่ากากหมูทอดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ งามงามค่ะบัดนี้เราสิไปเฮ็ดน้ำพริกแห้งกากหมูมาคนใส่กันเด้อค่ะบัดนี้ อันนี้เราทอดใส่เครื่องแล้วเด้อค่ะ มีใบมะกรูดกับพริกแห้งทอดกับใบมะกรูดนั่นเองค่ะนี่เราทอดไปแล้วเนาะค่ะเอาแบบง่ายๆค่ะรวดลัดตัดต่อค่ะมีใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งทอดใบมะกรูดทอดไปเฮ็ดน้ำพริกกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราสิเฮ็ดกระเทียมเจียวก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ใบมะกรูดทอดพริกทอดได้เรียบร้อยแล้วบัดนี้อันนี้กระเทียมที่เราปั่นไว้เด้อค่ะ กระเทียมที่เราปั่นไว้ก็ใช้ตามปริมาณที่ กากหมูเขาเฮ็ดแหละเนาะค่ะเนาะอันนี้ใส่น้ำมันไปค่ะเจียวกระเทียมก่อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เสียงเครื่องดูดกลิ่นเนาะค่ะ ดังแหน่จักหน่อยค่ะ ถ้าเป็นอยู่ไทยแลนด์บ้านเฮาก็กระเทียมเฮาบ่ต้องมาเจียวเองก็ได้ค่ะพี่น้อง เฮาไปซื้อกระเทียมที่เขาเจียวสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ ก็สิง่ายสะดวกกว่ากันเนาะค่ะ แต่ว่าคันเจียวเองมันก็สิหอมไปอีกแบบนึงค่ะ เอาแบบสะดวกค่ะ คันเฮ็ดปริมาณหลาย เฮาเจียวกระเทียมเองบ่ทัน เฮาก็จั่งค่อยไปซื้อกระเทียมเจียวแบบสำเร็จเนาะค่ะ กระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวเด้อพี่น้อง บ่แม่นง่ายๆ หอมเจียวนี่ทางนี้สิบ่เจียวเองเด้อค่ะ ซื้อสำเร็จมาค่ะ อันนี้เฮาเจียวกระเทียมนี่เฮาเจียวเองอยู่ค่ะ เพิ่มความหอม เจียวจนเหลืองกรอบพู้นล่ะค่ะ จะเจียวให้ไหม้เด้อค่ะ เดี๋ยวมันขมค่ะ เวลาไปใส่น้ำพริกกากหมูมันสิขมกระเทียมเด้อค่ะ คันเจียวไหม้ อยากให้หอมดีใส่กระเทียม อันกระเทียมไทยเม็ดน้อยบ้านเฮาแฮงสิหอมคักค่ะ แต่อันนี้มันบ่มี เฮาก็ใส่กระเทียมธรรมดากระเทียมโทนนี่แหละค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ กินกระเทียมคือกันค่ะ เดี๋ยวน้ำมันอีกจักหน่อย บ่หั้นน้ำมันน้อยโพด เจียวไปจนเหลืองหอมได้ที่พุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ไฟอ่อนๆ เจียวจนเหลืองได้ที่เนาะค่ะ ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยเนาะจ้า ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง เอาเหลืองส่ำนี้แหละค่ะนี่ ไหม้เกินไปมันจะขมเนาะค่ะ เอาเหลืองประมาณนี้ค่ะ ตักใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ตักใส่ชามพักไว้เนาะค่ะ อยากกินของแซ่บก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ หอมๆ กระเทียมเจียวหอมทะลุจอบ่ค่ะ เนาะค่ะ เกือบไหม้ค่ะ นี่พอดีค่ะส่ำนี้ หอมๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ กระเทียมเจียวเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาปรุงพริกค่ะ พริกกากหมูเนาะค่ะ มาเบิ่งเครื่องปรุงที่ปรุงอันน้ำพริกกากหมูเด้อจ้ะนี่ มีพริกป่นค่ะ พริกป่นใส่ยี่ห้อแบบว่าบ่เผ็ดหลายเด้อค่ะ มียี่ห้อใดก็ใส่ยี่ห้อนั้นล่ะค่ะ ตามที่เฮามีเนาะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส รสดี ชูรส เกลือ แล้วก็สูตรนี้สิใส่พริกป่นที่เขาบดแบบเป็นผงละเอียดมาเนาะค่ะ มันจั่งสิได้สี จั่งสิได้แดงดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็น้ำตาลค่ะ บัดนี้มาเอาพริกขั่วกันเลยค่ะ กระทะที่เฮาทอดกระเทียมไว้นี่แหละค่ะ กระทะที่เราทอดกระเทียมเจียวไปเมื่อกี้นะคะ เราก็มาคั่วพริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ แล้วก็พริกบดละเอียดลงไปค่ะ ปริมาณนี่กะเอาเด้อค่ะ ตามปริมาณอันแคบหมูที่เฮามี กากหมูที่เฮามีเนาะจ้า อันนี้ใส่ไฟอ่อนๆ คั่วพริกเด้อค่ะพี่น้อง ไฟอ่อนๆ <coughs> ไฟอ่อนๆ คั่วพริก แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตามปริมาณ <coughs> กากหมูที่เราทำนะคะ เกลือค่ะ เพราะว่าแคบหมูหรือกากหมูบ่ทันได้ปรุงเนาะค่ะ เฮาก็เอาค่ะ ชูรสค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามปริมาณแคบหมูค่ะ ผงปรุงรส 2 ช้อนชา เดี๋ยวมันสิเค็มเนาะค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ ขาดไม่ได้ซอสหอยนางรมค่ะพี่น้อง อันนี้สูตรลับค่ะ มันจั่งสิแซ่บค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมไปนำนี่จักหน่อยเนาะค่ะ ความเผ็ดเท่ากับใดเดียว สีมันเถอะค่ะ พอดีแล้วค่ะพี่น้อง รสชาติออกเค็มเผ็ดหวานนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำพริกกากหมูที่เฮาคนไปแล้วเนาะค่ะ เป็นผงไปแล้ว เฮาใส่น้ำในขวดน้ำมันหอยเนาะค่ะ แล้วเฮาก็เอาน้ำเปล่าใส่จักหน่อยค่ะ น้ำเปล่าใส่จักหน่อย มันๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเคี่ยว เคี่ยว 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 เคี่ยวจนน้ำมันงวดจักหน่อยเด้อค่ะ นี่น้ำมันงวดประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ เฮาจั่งน้ำมันงวดแล้วเฮาไปตั้งไว้ข้างนอกให้น้ำพริกกากหมูนี่ ให้น้ำพริกนี่มันเย็นแล้วเฮาจะค่อยเอามาราดกับแคบหมูหรือกากหมูแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เคี่ยวจนน้ำมันงวดเนาะค่ะนี่ น้ำมันงวด รสชาติมันได้แล้วค่ะ เฮาเคี่ยวน้ำมันงวดเลย นี่ บ่ต้องเหนียวปานใดเด้อค่ะ เอาน้ำแบบนี้แหละค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ เดี๋ยวไปตั้งข้างนอกให้น้ำเย็น จั่งค่อยเอามาใส่แคบหมูหรือกากหมูนั่นเองค่ะ สูตรนี้บ่คือไผเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ บัดนี้มาปรุงน้ำพริกใส่กากหมูกันเลยเนาะค่ะ อันนี้กระเทียมเจียวกับหอมเจียว แล้วก็พริกทอดใบมะกรูดเฮาใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ บัดนี้น้ำพริกกากหมูที่เราเคี่ยวแบบเคี่ยวๆ ไว้อย่างนี้นะคะ เย็นแล้วค่ะ เฮาก็ราดลงไปเลยค่ะ บ่ต้องราดให้เปียกคักเด้อค่ะพี่น้อง ราดเอาพอดีๆ มันเข้า พออันแห้งๆ ค่ะ คันราดเปียกคัก แคบหมูสิแข็งนะคะ มันสิเหนียวค่ะ แคบหมูนี่ก็ต้องทอดให้กรอบก่อนนะคะ เห็นบ่ค่ะ น้ำซอสก็สิเข้ากันพอกรุบๆๆ ค่ะ นี่ คันเฮาราดเปียกคักนี่ก็คือแบบว่าไอ้แคบหมูสิบ่กรอบค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ อุ้ย หอมห่วยๆ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ กินเล่นก็แซ่บ กินกับข้าวก็แซ่บค่ะ กินกับยำกับเยิมก็ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ราดอีกจักหน่อยค่ะ หอมห่วยๆ ค่ะพี่น้อง ใส่กับก๋วยเตี๋ยวต้มมาม่านี่บ่ต้องปรุงเครื่องก็ได้ค่ะ ปรุงเครื่องก็ใส่แต่แค่น้ำส้มพอ บางคนบ่มักกินส้มก็ใส่น้ำพริกกากหมูแบบนี้ลงไปก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง กรอบค่ะ ชิมค่ะ แซ่บค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ มันก็สิเยิ้มๆ เข้า บ่ต้องใส่อันน้ำซอสหลายนะคะ แพ็คใส่ถุงได้เลยค่ะ แพ็คใส่ถุง ใส่แก้วพลาสติกได้เลยค่ะ พร้อมรับประทานหรือว่าพร้อมขายก็ว่ากันไปเนาะค่ะ นี่เอาชิมค่ะ เอาชิมค่ะ
จ้า
รสดีเลยนะลูกเนาะ อ่ะ รสดีเลยนะลูกเนาะ โอเคค่ะ นี่ละพี่น้อง น้ำพริกกากหมูค่ะ เหนียวใส่ซอสน้ำพริกนี่ราดจังซี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็สิไปบรรจุใส่ถุงนะคะ หรือว่าบรรจุใส่ขวดพลาสติก แก้วพลาสติก เฮ็ดขายก็ได้ เฮ็ดกินก็ดีค่ะ ใส่ทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มมาม่าได้เบิดค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดน เฮ็ดอยู่กินอยู่ต่างแดนเนาะค่ะ สูตรนี้แซ่บแน่นอนค่ะ ฝากพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะ
จ้า
เอาฝากพี่น้อง
กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งจ้า
เออ